เรากลับด้านปึ๊บนี่ ว้าว โอ้ ลาดลงไปครับ ว้าววันนี้เมนู เป็ดต้มโค้กครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราเราจะเอาไป เผาเอ่อไปลนไฟพอให้หนังมันตึงๆจักหน่อยนะครับแต่ว่ามันมันออกเยอะเนาะ อันนี้เราจะมาไอปาดจุดขาวออกจุดที่เขาว่าขาวนะผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนี่เนี่ยไอ้เหลืองๆนี่ละมั้งนี่นี่ เนี่ยเขาว่ามันขาว อ่าเอามันออก เตรียมเครื่องปรุง ปึ๊บใส่นี่ วางกระทะ รากผักชีกับเครื่องพะโล้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมใหญ่ หัวไชเท้า มะเขือเทศ คน คั่วให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ นี่ เป็ดลงไป มันฝรั่ง เกลือ ผงชูรส ใส่โคกลงไปครับ สวยงาม ปิดฝาโอ่ง หมุนตัว เรียบร้อย กลับด้านครับสามสิบนาทีแล้วเรากลับด้านปึ๊บนี่ เหมือนโกหก
เหมือนคนจะไปก่อน
ว้าว โอ้ยดูอันนี้รุดเลยอ่ะ เปื่อยแล้วครับผม สุดยอดพี่น้องสูตรนี่แต่ว่าตุนไปไฟอ่อนๆนะครับนี่แก้วโอ้โหขออย่ารุด เอาละนี่สวยงาม นี่โปเตโต้ ไม่ให้เธอไป นี่ ไปไปกัน ว้าว สวยงามครับ ว้าว อ้ายชุ่มคออีกแล้ว ปึ๊บวับ ว้าวสวยงาม โอ้ เอาดึงกันมา สูตรนี้เด็ดครับ จวกและ ว้าว อื้อหือ โอ้โหเป๊ะๆ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ เบบ ลาดลงไปครับ ว้าว
ลืม
เป๊ะๆ อื้อหือ โอ้ว้าว แจ๋ว อื้อหือจิก หอม อือหือ อื้อหือ จำจำ อืม แจ๋ว ว้าว โอ้โห นี่เห็นไหม อ่ะ ว้าว อื้อหือ ดี อื้อหือ เก๋า ว้าว นิดนึงอ่ะ โอ้ สุด เมนูนี่
ว้ายชุ่มคอ
ช้ำคออีกแล้ว
เอ๊ะ
นี่ไงเป็ด เออ นี่ต้อง
หลุดเลย
รุดเลยครับ อือหือห้าชั่วโมงได้มั้ง
อืม
โอ้โหรุดเลย ว้าว
โอ้
เกี่ยวไหม
โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บ มันมีความหวานนะความหวานของอ่าโคกไง
อืม อืม
อืม
อืมหลุดเลย อืม
อือหื
อือหือ
อ
หลุดไปเลย
บ้า
โอ้
ว้าว
ปาด
เหลืองดีแหละ
คนหุยเลย อืม
โอ้ แก้ว หวาน
โอ้หวานแซ่บ
แต่ห่อน
ฮ้อน
แก้วครับ เป็ดต้มโค้กแซ่บๆวิ